สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Honda Dream Honda Dream นะฮะ Honda Dream ท้ายมนนะครับ รถสวยๆเดิมๆเลยนะฮะ มีบ้าง รถสวยๆนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะฮะ ภาษีขาดเกินนะครับ โดยรวมสวยมากฮะ สีสวยครับ ล้อใหม่ฮะ ล้อใหม่ครับ สีได้ครับ สีพอได้ สวยๆเลยฮะ เครื่องแน่นครับ เกียร์นิ่มครับ รถน่าใช้ครับผม โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ นะครับ พงษ์ลำลูกกานะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ยินดีรับทุกสายนะฮะ เครื่องดีนะครับ ฟังเสียงนะครับ ราคานะครับ แปดพันห้าร้อย ครับ แปดพันห้าร้อย นะครับ โทรได้เลยนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับ ขอบคุณครับ